ซอฟวันนี้ไปไหนกัน เดี๋ยววันนี้เราไปขึ้นเครื่องครั้งแรกของเด็กๆนะครับ
จะเจอกันได้ไงเนี่ยหลานๆอาย จะลงไปละหมาดใช่ไหม
อืม
ว่ารอก่อนไป
อ่า รอนะครับ <laughs> ครับ ซอฟ อันดา พาไปนู่นแล้ว นะครับที่กินมีตั้งเยอะแยะไม่กินนะครับ ก่อนขึ้นเครื่องนะฮะ หิวหิว
โตเกียวบอกให้นั่งกินก่อน
นี่นะครับลำนี้นะที่เราจะขึ้นนะครับคืนนี้นะฮะ นี่ครับครั้งแรกของเด็กๆนะครับ
สวัสดีค่ะขอดูหน่อยนะครับ เรียบร้อยครับสวัสดีค่ะขออนุญาตนะคะเชิญเลยค่ะเตรียมบัตรโดยสารเลยนะคะ
ไปนู่นเลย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  อ่าครั้งแรกของบังซอฟครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึก สบาย
<laughs> หันมา <laughs> ไงครับหลังติดเบาะเลยไหมเป็นไงเห็นเปล่าหลังติดเบาะเลย
ดูว่าทางไหน
เออจะดูมันขึ้นนะ นะครับหลังติดเบาะแน่ครับ สุวรรณภูมิแล้วครับ นี่ ขึ้นแล้วลอยแล้ว เป็นไงของเรารู้สึกยังไงมั่ง
รู้สึกเหมือนหนูโดนเหวี่ยงลงไปอ่ะ
ใช่ป่ะเห็นป่ะ
รู้สึกเหมือนหนูโดนเหวี่ยงลงไปอ่ะ
เป็นไงในคืนเห็นสุวรรณภูมิยังเห็นป่ะ
เห็นแล้วโอ้ ยเลย
ใช่เปล่า เออ หลับ หลับ
ก็ป่าหนูเห็นเขาเขากำลังเล่นบาสกันอยู่ด้วยอ่ะ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆหนูเห็นตัวตุ๊ดๆอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
เมื่อกี้หนูเห็นหนูเห็นคนตุ๊ดๆเล่นอยู่อ่ะตั้งแต่มันมืดอ่ะ
อืม
Time now is a quarter to
ตอนนี้ก็ถึง เชียงรายแล้วนะครับ
nine p m. Thai Airways Captain Dapsek First Officer Napat.
ครับ ตอนนี้เราก็ทำการลงครับ ลงจากเครื่องนะฮะ
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่นั่งห้าสิบสองถึงห้าสิบสี่ลงจากเครื่องค่ะ Dear passenger, passenger sitting on row number
อ่ารับขนมรับขนมด้วยนะ รับขนมรับขนมด้วยนะอันนี้ก็แจกเดี๋ยวเราหิวนะหยิบขนมหยิบขนมไปด้วย อ่าหยิบไปเลยคนละอันเลยหยิบไปเลยครับ อ่าท็อปหยิบท็อปหยิบด้วยแล้ว โอเค เอาละครับ อ่าไป อืมนี่ครับวันนี้ ที่เราจะไปพักกับฟังนะครับ อ่านี่ครับ ยังไม่เปิดไม่เปิด อ่าหลังจากที่เรานั่งรถอ่านาดามานะฮะ ตอนนี้ดาพามาทานอาหารครับมากินโรตีนะครับ ร้านชื่อ ร้านโรตีป้าใหญ่นะครับป้าใหญ่ อืม ตอนนี้เราจากเรากินข้าวเสร็จตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ที่พักนะครับ คืนนี้ครับที่
ที่เชียงรายนะครับ
ว้าว